สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับฮานอยก็คือหวยเวียดนามนะครับเฉพาะกิจนะวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคให้ทุกๆท่านทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับก็ขอขอบพระคุณอย่างอย่างสูงนะอ่าเมื่อวานนี้ออกหกห้าหกสามหนึ่งนะครับ เข้าไหมเมื่อวานนี้ หกห้าหกสามหนึ่งส่วนมากจะเข้าอยู่นะ <coughs> อ่าฮานอยเฉพาะกิจส่วนมากจะแม่นอยู่ อืมเข้าสามหนึ่งเลยเด้งด้วยอืมต้องรูดเท่านั้นนะครับให้หนึ่งสองสามมาสามหนึ่งเลยรูดเลยนะครับประมาณนี้ใช้วิธีรูดอะดีที่สุดนะครับลงทุนเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งแต่ก็ทุนไม่หายอ่ะได้ประมาณนี้นะครับ อืมขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้แบบนี้แหละให้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักแต่ถ้าท่านใดที่จะ ชอบชนหรืออะไรอยากไปลงทุนก็พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับแนวทางก็ตามนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอืมอ่ะเริ่มจดเลยนะเตรียมกระดาษปากกาดินสอ ใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวอืมประมาณนี้แต่อาจารย์ถ่ายไม่เป็นหรอกเคยถ่ายเป็น แต่ลืมแล้วอ่าประมาณนี้อัลไซเมอร์